ไม่เจ็บเลย ไม่โม้ค่ะจริงๆราคาตรงปกนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มเวอร์ มาดูดต้นแขนกับต้นขาค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบตั้งแต่ตัวเองมีลูกอะค่ะ
อืม
รู้สึกว่าตัวมันหนาตัวมันหนักๆอะค่ะ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจดูรีวิวมาสักพักแล้วอะค่ะรู้สึกว่าที่นี่ดีอะค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาดูดต้นแขนกับต้นขาค่ะ
อืม
เห็นไขมันแล้วคือตกใจมาก เยอะมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่มีลูกก็คือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะไขมันเยอะขนาดนี้อะค่ะ แต่ว่าคุณหมอแบบน่ารักค่ะ พนักงานน่ารักทุกคนเลย คุณหมอก็มือเบามากไม่เจ็บเลยค่ะ
โหราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาตรงปกนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มเวอร์ๆเลย ไม่เจ็บเลย ไม่โม้ค่ะจริงๆ คุณหมอมือเบาจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ที่ช่วยเอาไขมันเยอะๆในร่างกายออกให้อะค่ะบ๊ายบายค่ะ เธอจะไม่ได้อยู่กับฉันแล้วไขมัน <laughs> ออกไปสักที FAT center เท่านั้นนะคะ